ขอพรหลวงพ่อรวยทันใจ วัดอาคมสิทธาภรณ์ ก็ตรงทางเข้านะครับท่านผู้ชม
อีก300 เมตร
และในตอนนี้เราก็เข้ามาถึงเขต วัด อาคม สิทธาภรณ์นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับผมที่กำลังให้เกียรติติดตาม รับชม channel ของคนชอบรักในการเที่ยวนะครับ ช่องนี้คือหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว วันนี้เราสองคน ก็มีโอกาสมาเที่ยวยังอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับผม ในจังหวัดฉะเชิงเทรา พาทุกคนมากราบ บูชาหลวงพ่อ รวยทันใจ พระประธานที่ ว่ากันว่าใหญ่ ที่สุดในโลกนะครับ ไม่ใช่สิ สูงที่สุดในโลก หลวงพ่อรวยทันใจ วัด อาคมสิทธาภรณ์ และนี่ก็คือ แม่น้ำบางปะกงครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเขตของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดและชมความสวยงามกันใน วัดกันครับผม และนี่ก็คือด้านล่างของพระอุโบสถนะครับ ก็จะมี จำลองนะครับ เป็นรูปปั้นของพญานาค พญานาคราชของแต่ละ นี่ก็คือพระประจำวัน วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส รับกอง นะครับ พอดีว่า เรามาทำบุญ แล้วทีนี้น้าปลาบึกก็ไม่ได้ออกหมายกันเป็นนานแล้ว ก็มีลำที่เหลืออยู่ ลำตกปลาที่เหลืออยู่ครับ นี่ เดี๋ยวเรา จะไปให้อาหารปลากัน พร้อมกับ อาหารปลาของวัดที่เราบูชามา วันนี้ไม่ได้มาตกปลาครับนะ มาให้อาหารปลาครับ ปลาในแม่น้ำบางปะกง ช่วงวัดนี้ก็ยังจะห่างอยู่ครับ เพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็ประกอบกับเป็นวัดที่ กำลังเริ่มจะสร้างใหม่ครับ วัดนี้ก็ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 ครับผม ก็ยังขาด ปัจจัยอีกเยอะนะครับ ก็ขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนนะครับ มาร่วมกันทำบุญ เพื่อจะได้ทนุบำรุงและสร้าง ศาสนสถาน สวยๆงามไว้ให้ลูกหลานเรา ได้ชมและได้บูชากราบไหว้นะปลาเริ่มมาแล้วครับ นี่ปลาขาวครับผม เริ่มมาแล้ว โอ้ปลาขาวมาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวโทษนะครับ โอ้ลำอย่างหอมลำละเอียดอย่างดีเลยครับนี่ท่านผู้ชม ปลาหมึกจะให้ปลาไปหมดเลยครับให้น้องปลาไปหมดเลย เราจะพักกันตกปลาสักระยะ <laughs> นี่ หอมไหมลำนะปลาบึก นี่ เป็นยังไงนู่นปลาเริ่มมาแล้วครับผม เขาเริ่มมากินลำผมแล้วนู่นนู่น ระปุบระบับระปุบระบับเลยครับนี่ทั้งลำทั้งหัวอาหารครับ เอา กินให้อิ่มหนำสำราญแล้วกัน ขอให้อยู่ดีมีแฮงอุ้ย <laughs> เพื่อนก็จะเพื่อนหลันช่างเถอะ แล้วก็จะลืมเก็บขยะกันด้วยนะครับ นู่นมาแล้วครับจากที่เงียบๆเริ่มมาแล้วครับนู่น ปลาสวายปลาขาวนะครับท่านผู้ชม พูดพูด พูด นะปลาเล็ก
ไม่ใช่
ให้ปลากิน โอ้จากที่ปลายังที่แรกเงียบๆนะครับนะปลาเล็ก มาให้อาหารนู่นมาแล้วครับตัวใหญ่ๆมาแล้วครับ นู่นนู่น นู่นนู่น เป็นไงมีความสุขยัง เดี๋ยว ให้อาหารปลาแล้วมีความสุขหรือยัง
มีความสุข